สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นก็แบบเป็นเรื่องใหญ่เลยพี่น้องจ๋า เพิ่นก็บ่ได้ผิดหยัง เพิ่นก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ พวกข้อยเกี่ยวหยัง งง เพราะว่าลาวก็แค่เว้าไปบอสบอยน่ะ ลาวให้กำลังใจบอสแพรวพราวแต่สมัย พ.ศ. 67 แต่ว่าบอสแพรวพราวนั่นน่ะบ่ได้เปิดอ่าน พอเปิดอ่านลาวก็เลยตอบกลับ เพิ่นก็ว่าเป็นกำลังใจเด้อเพื่อน แค่นั้นล่ะ ลาวก็ว่า ลาวก็เป็นกำลังใจเพื่อนในทีมงานวงการเดียวกัน ลาวก็ให้กำลังใจถึงบอสแพรวพราว ถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นน่ะเป็นกลาง เพิ่นบ่ฮู้เรื่องส่วนตัวของไผ เพิ่นเป็นกำลังใจให้กันและกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วหั้นนะ เพิ่นบ่ได้เข้าข้างไผเข้าข้าง แต่ว่ายายหมู่เจ้าก็ไปเบิ่งไลฟ์สดซ้อแอนอรดีเด้อพี่น้อง ยายเลดี้ที่ชอบว่าคนละว่าบอสแพรวตลอดเวลามาเป็นปีน่ะพี่น้อง ไปว่าเพิ่นพี่น้องจ๋า เว้าแบบบ่ให้เกียรติ เว้า โอ้ย เว้าบ่เป็นตาฟังเลยพี่น้อง น่าเกลียดที่สุดเลย จะหาว่าเพิ่นเป็นผู้นำทีมงานคนใดจั่งใด ว่าเพิ่นสารพัดสารเพ ว่าฮอดแม่เพิ่น โอ้ย พี่น้องจ๋า ยายนิวจะเบิ่งแล้วก็โมโหแทนบอสบอยพี่น้องจ๋า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ บอสแพรวพราวลาวก็มาคอมเมนต์ละลานเขาไปทั่ว บอยให้กำลังใจแพรวมันเป็นเรื่องปกติ เพื่อนหรือคนในวงการเดียวกันนะคะ แม่นอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวนะ ฉันโพสต์คือล่าสุด ไม่ใช่ปี 67 โอ้ย หัวจะปวด มันนั่นเก่าแล้วนะ มันตะโดนแล้วนะ โอ้ย กะสิมาละลานอีหยังต่างๆ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ ก็คือบ่เห็นว่าหยัง พอแพรวพราวโพสต์สิมาโทษเพิ่นอีหยัง ถ้าใดกับบอสบอยลาวก็ว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็โพสต์คือกัน ก็คือบ่เห็นเป็นหยัง แพรวพราวโพสต์สมาสิกระดอกกระแด่แท้ สิไปอีหยังกระดอกกระแด่กับเพิ่น ลาวก็เว้าจั่งซี้ บ่ คนโพสต์น่ะบ่ได้ผิดดอก คนให้กำลังใจก็มีสิทธิ์ให้กำลังใจกันเบิดซุคน ต่อเพื่อนเพื่อนพ้องในวงการเดียวกันเนาะ แม่นบ่พี่น้อง หมู่เจ้าว่าคือยายนิวว่าบ่ โอ้ย งึดหลายคนนี่จาน เบิ่งทรงแล้วจักจั่งใดเด้ยายนี่ บ่เข้าท่าเด้ หมู่เจ้าว่าบ่ หาว่าผู้นั้น หาว่าผู้นี้ บ่เบิ่งเจ้าของ โอ้ยเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยกับซ้อแอน ถึงบอสแพรวพราว ถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ สุผู้สุคน จักจั่งใด โอ้ยเนาะ กำลังใจนะคะ ข้อยก็งงคือกันว่าแบบนี้คนบ่รู้จักกันคือมาด่าคักแท้ แม่นด่าเพิ่นคักด่าเพิ่นแหน่อีหลีเด้พี่น้อง หมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งอยู่ในเพจซ้อแอนอรดี ลาวไลฟ์สดบอสบอย ลาวก็ขึ้นอย่างคักช่วงแรกๆ เลย บอสบอยลาวขึ้นแล้วซ้อแอนก็พยายามให้บอสบอยลงพี่น้อง ลาวยามลาวขึ้นลาวก็ โอ้ย พี่น้องหมู่เจ้าเข้าไปฟังเลย โอ้ย โมโหแทนบอสบอยกับซ้อแอนคักอีหลีพี่น้อง จั่งใดเขามาหาว่าเพิ่นคักวันแน่ งึดสมองไหล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กำลังใจแอนบอยเสมอนะคะ รักน้องบอยน้องแอนเหมือนเดิมค่ะ สู้ๆ นะคะ บอสบอยลาวฮอดว่าผู้ใดไปคบคนจั่งซี้นี่แบบ คือกันคักๆเด้อ จั่งค่อยไปคบได้ คันสิเป็นจั่งซี้ แม่นอีหลีพี่น้อง หุ้ย งึดสมองหลาย จักว่าคนอิหยังค่อยเป็นคนจั่งซั้นจั่งใด ก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยกับซ้อแอนเด้อ สู้ๆ เด้อจ้า เป็นกำลังใจเสมอ คนฮักเฮามีหลายกะด้อ บ่ต้องไปสนใจดอกคนผีบ้าแบบนั้น เนาะพี่น้องจ๋า หมู่เจ้าว่าคือยายนิวบ่ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยกับซ้อแอนคือเก่าล่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า พี่น้อง หมู่เจ้ามีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์สู่ฟังแหน่เด้อพี่น้อง ยายนิวก็จ่มไปซื่อๆ ล่ะ โมโหแทนนั่นเพิ่นพี่น้องจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย